รับในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็ใจที่ตัวเองเป็น
พฤหัสงานดี15วันที่6
ครับตอนนี้อยู่ที่ณวัดสว่างอารมณ์แคแถวนะครับหลวงพ่อแป๊ะนะครับณวัดสว่างอารมณ์แคแถวกำลังประกอบพิธีลงอักขระยันต์หลังมือนะครับ ตอนนี้คนก็เข้ามาต่อแถว เพื่อ เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองอยู่นะครับ เป็นพิธีเสริมความเชื่อนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ กับทางหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้ก็คือ คนก็เข้ามา อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือต้องพิธีเนี่ยก็จะเริ่มตอนช่วงประมาณบ่ายโมงจนถึงเสร็จสิ้นพิธีนะครับ ฝากกดติดตามและกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวนะครับ หลวงพ่อแป๊ะนะครับ เย็นนี้ค่ำเย็นนี้เนี่ยจะเป็นพิธีจุดเทียนชัยเสริมดวงนะครับ เป็นพิธีมงคลนะครับ เป็นพิธีเสริมดวงชะตา เสริมดวงชะตาของผู้ที่เข้ามาร่วมจุดเทียนชัยกันนะครับณวัดสว่างอารมณ์แคแถวแห่งนี้นะครับ
ประกาศนะครับ บอกได้ มาตอนบ่ายโมงครับเพราะว่าพ่อรับสังฆทาน มาได้เลยครับตอนถวายสังฆทานประกาศ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายใน พิธีณวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับ พิธีจะเริ่มทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ ของทุกสัปดาห์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ ของทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็เย็นนี้ประมาณช่วง1 ทุ่มนะครับ ก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยเสริมดวง ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ เรียกทรัพย์นะครับ ให้กับชีวิตของผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีครับ สามารถ โทรเข้ามาสอบถามกับทางวัดได้นะครับ เดี๋ยว แอดมินจะขออนุญาตแจ้งเบอร์ติดต่อ ของทางวัดให้นะครับ
ข่าวก็ คือการ ได้ หน้าโอเปา ก็เริ่มนะครับตอนนี้ก็ไล่มานะครับทองแดงเผาฝรั่ง
อืม
แล้วก็ที่เหลือมีวันตามที่ ปัจจุบัน ภาพ ก็เป็นได้ ก็ ได้
ตอนนี้อยู่ใน พิธีลงยันหลังมือนะครับ ผู้ที่เข้ามา เสริมมงคลนี่ก็จะมีชาวต่างชาตินะครับ ที่เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อแปะนะครับ ด้วยจิตศรัทธานะครับ สิงคโปร์นะครับเป็นประเทศสิงคโปร์นะครับ เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อแปะเพื่อ ด้วยแรงศรัทธานะครับ หลังจากที่ได้เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อแปะเนี่ยแล้วก็ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ก็จะเดินทางกลับมาอยู่เป็นเสมอๆนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้
กับอย่างนี้ก็ยังเปิด ว่าผมจะไปสั่งอย่าง เปิดครับ ปัจจัยประกอบกับ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ นี่หลวงพ่อได้มอบรูปประคำให้กับผู้ที่เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อนะครับ
เข้ามาเปิด
หลวงพ่อนี่เป็นสายเมตตาทางด้านค้าขายนะครับ สายเมตตาทางด้านค้าขายนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในพิธีที่เข้ามาร่วมพิธีตรงนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ส่งไฟแดง นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับเป็นไฟขาวแล้วก็มีพิธี ยกยา นะครับ
ตอนนี้เรายังอยู่ในพิธีลงยันหลังมือนะครับ ตอนนี้ก็มีญาติโยมเข้ามาร่วมที่มีจิตศรัทธานะเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะนะครับ แล้วก็ลงอักขระยันหลังมือนะครับ เพื่อเสริมมงคลชีวิตนะครับ เป็นหนึ่งเดียวในประเทศเราเลยประเทศไทยเลยนะครับ พิธีลงยันหลังมือนะครับ ของหลวงพ่อแป๊ะเป็นพิธีโบราณนะครับ เป็นพิธีโบราณณวัดสว่างอารมณ์นะครับ แคแถวจังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีนะครับ ก็จะมี คนเข้ามาร่วมประกอบพิธีอยู่เป็นเนืองๆเลยนะครับเนี่ย สื่อมากมายที่เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะก็จะ มา ได้ครับได้ ถ่ายไง จะถ่าย หลวงพ่อก็ได้นะครับ
โชว์ออกมาอย่างนี้เลยพี่ เอองั้นเนี่ยเออ
จะถ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับเอาไหมครับ เออ เดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่ลองตรวจดูก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหม ครับ
ตอนนี้คนก็ดูอยู่หลายร้อยอยู่
สวัสดีครับน้องข้าวหอมสวัสดีครับ
400-500
ตอนนี้อยู่ที่ณวัดสว่างอารมณ์นะครับแคแถวนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีนะครับนี่ตอนนี้เรากำลังอยู่ หลวงพ่อแป๊ะนะครับท่านเป็น พระเกจิ ท่านหนึ่งที่ได้รับเรียนเชิญจากทางวัดต่างๆนะครับเพื่อไปร่วมประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เป็นพระสายเมตตานะครับทางด้านค้าขายแล้วก็ เสริมดวงนะครับให้กับผู้ที่เข้ามากราบไหว้นะครับเป็นทางด้านเสริมดวงเสริมบารมีนะครับทางด้านค้าขายนะครับผู้ใดเพื่อนๆท่านใดที่มีจิตศรัทธาอยากจะเสริม ความมั่นใจแล้วก็เสริม ดวงชะตาชีวิตก็เข้ามากราบไหว้กับหลวงพ่อท่านได้นะครับณวัดสว่างอารมณ์แคแถวนะครับจังหวัดนครปฐมนะเส้นเพชรเกษมนี่เองนะครับเป็นเส้นตรงเพชรเกษมนี่เองนะครับ เดินทางมาไม่ยากนะครับ เส้นทางสามารถพิมพ์เข้าไปเลยได้เลยนะครับว่าหลวง วัดสว่างอารมณ์แคแถวหลวงพ่อแป๊ะนะครับ นี่ชาวต่างชาติก็เข้ามาร่วม ในการ กราบไหว้ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มักจะมีดาราต่างชาตินะครับ ที่เข้ามากราบไหว้เพื่อขอพรนะครับ เพราะว่า แต่ละที่ ก็มี เขาเรียกว่าสิ่งยึดเหนี่ยวที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เขาต่างชาติหลังจากที่เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะก็จะมักประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ก็มีจิตศรัทธาก็จะเดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เข้ามากราบเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่คองต้องไปชาร์จแบตเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่า
<laughs> ก็เนี่ยก็ช่วงเวลานี้แหละ ทีมงานที่มาร่วมในการ กราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะนะครับ ก็จะเข้ามา หลังจากที่ถ่ายทำช่องรายการก็จะเข้ามากราบไหว้กับหลวงพ่อแป๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางท่านที่เข้ามาหาหลวงพ่อแป๊ะก็จะมักจะมาขอคำหมากหลวงพ่อแป๊ะนะครับ เพื่อไปเป็น อัดกรอบนะครับ อัดกรอบเป็นทรงกลมนะครับ
พัง
ปั้นเป็นทรงกลม
ไม่เข้าไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะพี่คอง
เดี๋ยวกูไปเอาสายมาก่อน ไม่เข้าเลย
โอ้ใส่ก็ดูอันนี้แข็งแรงนะ
ดูดีข้างในแม่งไม่รู้เรื่องถ้าไฟไม่ติดก็คือไม่เข้าถ้าตรงนี้เสียบไปแล้วไฟไม่ติดคือจบต้องไปคอยขยับขั้วขยับแม่งนี่เออ
ใช่เหรอ พี่คองผมก็ดูนี่หน่อย
เอามึงลองเนี่ย
ผมว่า
ตัวนี้นะตัวนี้
อะแดปเตอร์หรือเปล่า
นะ
ใช่ พี่คองซื้อจากเซเว่น
ไม่ใช่ฟรี ทั้งแม่งเลยไปเก็บแล้วเดี๋ยวกูไปเอาสายมาไฟด้วย
<laughs> ทีมงานนะครับ ทีมงานที่เข้ามาถ่ายทำ YouTube นะครับ ก็ เข้ามาหลังจากที่เสร็จจากการถ่ายทำแล้วก็เข้ามา รอสักครู่นะครับ ปกติถ้าเป็นช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากเลยครับยาวแถวกว่าจะเสร็จพิธีนี้ก็จะเป็นช่วง 4 ถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ วันอาทิตย์นี้ผมก็จะเข้ามาร่วมถ่ายทอดบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับณวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมอาจจะต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับจะเปิดไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเวลาช่วง1 ทุ่มนะครับจะขออนุญาตเปิดไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับ